มาค่ะ ไวรัสโควิดมันมาแต่เรา ไม่ไปวิตก จนแบบ วิกลจริตนะคะเพราะมีหลายท่านหลายคนออกมาพูดว่า ทั้งอาจารย์เลนทั้งครูสิตาทั้งผู้กองเวททั้งอะไรก็แล้วแต่ที่เขาออกมาพูดนะคะหนึ่งคือการจะติดเชื้อได้50% อะไรอะ แต่ ตอนนี้เราวิตกจริตไป 500% นะคะมันก็คือเรื่องจริงนะคะแต่เราก็อยู่ใน เกณฑ์ใน วิธีการป้องกันที่ถูกต้องเราก็โอเคแล้วนะคะแต่วันนี้พี่จะมาเสนอสินค้าให้คุณนะคะกับสินค้าซึ่งเป็นสี่เทพสถานฟ้าซึ่งมันดีมากสำหรับในยุคนี้นะคะมันสามารถป้องกันอะไรได้หลายอย่างทำให้ร่างกายเราแข็งแรงถ้าร่างกายเราแข็งแรงอะไรก็แล้วแต่มันจะเข้ามามันก็เข้าได้แบบ 10-20% กับอีก 80% เราแข็งแรงดีกว่าไหมนะคะมาฟังกันเลยนะคะกับสี่เทพสถานฟ้าทำไมถึงชื่อสี่เทพสถานฟ้านะคะเดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าทำไมถึงชื่ออันนั้นสิ่งแรกที่อยากให้คุณกินก่อนคือคุณจะต้องล้างตับไตลำไส้หลอดเลือดเพื่อให้มันสะอาดเพื่ออีก3ตัวเข้าไปมันจะได้ทำงานง่ายมันจะได้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือคุณจะต้องล้างตับไตลำไส้ก่อนเลยนะคะกับตัวนี้เมท็อกนะคะสินค้าตอนนี้นะคะ หมดสต็อกแล้วนะคะกำลังจะมาน่าจะสิ้นเดือนหรือไม่ก็ต้นเดือนหน้านะคะคือเดือนเมษาบอกได้เลยนะคะตัวนี้มันดียังไงมันดีตรงที่ว่า พอเวลาหลอดเลือดตับไตลำไส้ของคุณสะอาดสิ่งที่ตามมาคือคุณจะไม่เป็นโรคเบาหวานความดันไขมันแล้วก็อะไรนะ เขาเรียกฮะ เหมือนต้านอนุมูลอิสระคุณด้วยนะคะเพราะฉะนั้น เบาหวานไขมันเนี่ยมันจะเอามาเป็นแพ็กเกจ แม่พี่ก็เป็นนะคะสิ่งที่ตามมาคือตัวนี้จะช่วยให้คุณระบบขับถ่ายดีด้วยนั่นหมายความว่ามะเร็งหรืออะไรอะ ระบบขับถ่ายลำไส้ใหญ่มันก็จะไม่มีปัญหานะคะการที่คุณขับถ่ายดี เป็นชัยไปกว่าครึ่งนะคะใครที่ ไม่ถ่ายมันมีความรู้สึกเป็นไงคะอึดอัดแล้วก็ทำให้ในร่างกายคุณมีแต่สิ่งไม่ดีเพราะที่พี่พูดหลายครั้งแล้วว่าอุจจาระแหละมันคือของเสียถูกไหมแต่ว่ากลายว่าท่อปัสสาวะไอ้ท่ออุจจาระเนี่ยมันเป็นลำไส้ใหญ่มันเหมือนรอที่คาอยู่ที่ลำไส้ใหญ่แล้วจะออกจากก้นแล้วแต่มันออกไม่ได้ถูกไหมนั่นหมายความว่ามันจะถูกย้อนกลับเข้าไปหาเราคือเราต้องกินอุจจาระ ไม่ได้กินเป็นอาหารที่เป็นชิ้นเป็นอันแต่มันจะดูดเขาเรียกน้ำซึ่งอยู่ในอุจจาระขึ้นไปเลี้ยงร่างกายเราแล้วสังเกตไหมใครที่ 2 วัน 3 วัน 1 อาทิตย์ไม่ถ่ายพอเวลาจะถ่ายปุ๊บแม่งแข็งกระโดกกระเดกเลยนั่นแหละค่ะมันคือดูดน้ำขี้ขึ้นไปเลี้ยงตัวเรานะคะพี่ก็เพิ่งรู้จากคุณหมอคุณหมอสอนมาก็เลยโหนึกภาพตามแล้วบอกโหตาย เราโคตรโชคดีที่เป็นคนที่ถ่ายง่ายวันหนึ่งอย่างน้อย2 ครั้งนะคะตี 5ต้องถ่ายแล้วประมาณอีกประมาณใกล้ๆเที่ยงหรือ9 โมงหรือ10 โมงเนี่ยต้องอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นคนแบบนี้คือโชคดีที่เป็นระบบขับถ่ายดีมากแต่ถามว่ากินไหมกินเพราะ เราไม่รู้หรอกค่ะว่าไขมันหรือน้ำมันหรืออาหารที่มันเป็นสิ่งสกปรกมันไปติดค้างอยู่ส่วนไหนของลำไส้เราบ้างเพราะลำไส้มันขดๆอยู่นั่นหมายความว่าเราล้างสักปีละครั้งก็ยังดีถูกไหมถ้าคุณคิดว่าเฮ้ยฉันกิน อาหารผลไม้ ทุกสิ่ง everything จริงเบลเข้าไปในร่างกายเราไม่เคยล้างเลยขนาดคุณกินข้าวหนึ่งมือคุณยังต้องล้างจานเลยเพื่อให้จานสะอาดเหมือนกันวันนี้ถ้าเกิดเปรียบเทียบกับลำไส้เราเปรียบเหมือนจาน กี่ปีแล้วคะไม่เคยล้างเลยนะคะมันคงมีเศษอาหารที่ตกค้างแล้วเน่าเหม็นแล้วเราก็อยู่กับมันอยู่งั้นนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่แนะนำอยากให้คุณลองกินดูนะคะรสชาติอร่อยแถมว่ากินง่ายด้วยนะคะเป็นดีท็อกที่พี่ยอมรับเลยค่ะว่ากินง่ายแบบ เฮ้ยทำไมมันอร่อยขนาดนี้ยิ่งกินกับนมตาหมีรสจืดกระป๋องสีเหลืองที่ขายในเซเว่นนะ1กระป๋องแช่เย็นเจี๊ยบๆเลยนะคุณเทใส่ไปปุ๊บแล้วคุณเอาเนี่ย1ซองเทใส่ไปคนให้เข้ากันแล้วก็กระดกเลยนะคะอย่าทิ้งไว้มันจะอืดนะคะมันเป็นธรรมชาติของตัวดีท็อกของทุกบริษัทถ้าทิ้งไว้นานจะอืดเป็นเหมือนข้าวโอ๊ตเลยคุณจะกินไม่ได้เพราะฉะนั้นคนปุ๊บกินปั๊บนะคะ พี่เป็นคนหนึ่งที่ถ่ายง่ายประมาณ7 ชั่วโมงกินตัวนี้เข้าไปนะ7 ชั่วโมงถึงจะถ่ายแล้วถ่ายไม่ได้ถ่ายแบบเรี่ยราดคือก็เหมือนมันล้างมาให้ครั้งเดียวจบนะคะโอเคเนาะอันนี้ฝากไว้ด้วยตัวแรกที่คุณต้องกินเลยตัวที่2นะคะเป็นตัวคอลลาเจนซึ่งคอลลาเจนเนี่ยมันดีมากตรงที่ว่ามันดูแลร่างกายให้คุณตั้งแต่เส้นผมเล็บกระดูกนะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวพรรณคุณสวยด้วยสิ่งที่ตามมาคือมันไปดักจับสารพิษที่ตกค้างอยู่ในหมูในเป็ดในไก่ในผักผลไม้ที่คุณกินเข้าไปทุกสิ่งเป็นจริงๆเบลมันมีสารพิษถูกไหมแม้แต่ข้าวสารก็ยังมีเลยเขาใส่สารกันมอดนะคะพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันกินมากี่ปีแล้วเนี่ยกู55 ปีนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เหมาะสำหรับทุกคนแล้วคอลลาเจนของคุณสิตาบอกได้เลยค่ะว่ารสชาติอร่อยแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่นิดเดียวคุณสามารถฉีกซองแล้วก็ใส่ปากได้เลยนะคะรสชาติจะเปรี้ยวๆหวานๆคุณสามารถกินแล้วกินน้ำตามได้เลยหรือคุณจะเอาน้ำ1แก้วแล้วชงแล้วกินได้เลยกินแค่วันละ2แก้วนะคะเช้ากับเย็นนะคะแค่นี้บอกได้เลยว่าผลที่ตามมา2 หรือ 3 เดือนคุณจับแก้มคุณคุณจะรู้เลยว่าแก้มคุณนิ่มอย่างกับตูดเด็กนะคะอันนี้เป็นที่พี่พิสูจน์มาแล้วอ่ะพอพี่จับปุ๊บเฮ้ยทำไมหน้านุ่มจังวะนะคะคุณต้องลองเพราะว่าสิ่งที่พูด มันไม่ได้จับ มันไม่ได้สัมผัส มันไม่รู้ว่าผลลัพธ์มันจริงหรือเท็จ แต่สิ่งที่พี่มาบอกคุณเพราะพี่ทำแล้ว แล้วผลลัพธ์มันคือใช่ อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ลองนะคะ โอเค ตัวต่อไปที่อยากแนะนำอีกตัวหนึ่งคือนี่ เป็นเอสนา เอสนาคืออะไร เอสนาคือสเต็มเซลล์ซึ่งทำมาจากผลไม้ ปกติคุณได้ยินสเต็มเซลล์เนี่ยยังไงต้องฉีดถูกไหม แต่เป็นสเต็มเซลล์อันแรกที่พี่เพิ่งเคยได้ยินกันว่า เฮ้ยมันสามารถกินได้ และไม่อร่อยด้วยนะคะ เพราะมันมี เมลอน มีมะเขือเทศ มีสตรอเบอรี่ แล้วมีลูกหม่อน แล้วก็มีผลไม้อีกเยอะแยะ ซึ่งอยู่ด้านหลังนะคะ เราจะพูดแค่นี้เพื่อให้มันสะดวกในการที่จะอธิบายนะคะ แล้วก็ผลลัพธ์ของมันนะคะ คือช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจริงๆนะคะ พี่เป็นคนหนึ่งซึ่งเป็นแผลในปากแล้วพี่เทใส่ปากอมไว้วันละแค่ครั้งเดียวเองนะ คือไม่ตั้งใจไม่คิดว่ามันจะหาย คือตื่นเช้ามาอมเลยนะคะ แล้วก็ให้มันละลายไปพร้อมกับน้ำลาย สักพักหนึ่งเริ่มกลืนได้ ละลายแล้วหมดแล้วกินน้ำตามนะคะ ตัวนี้จะนำพาได้ดีให้คุณกินน้ำบ่อยๆ จิบบ่อยๆ ไม่จำเป็นต้องดื่มอักๆๆนะคะ ใช้จิบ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 ทั้งวันนะคะ วันหนึ่งให้ได้ 1-2 ลิตรจะดีมาก ผิวคุณจะสวยเร็วมาก ตัวนี้นะคะ ช่วยดักจับสารพิษที่อยู่ในผักในผลไม้ ในอะไรแล้วแต่ที่คุณกินเข้าไปแล้วมันมีสารพิษตกค้างอยู่มันดึงออกหมดเลยนะคะ ตัวนี้ดีมากนะคะ อยากบอกใครที่เป็นโรคกระเพาะเป็นไมเกรนรักษาได้นะคะ เลิศนะคะ อร่อยด้วย ตัวนี้คุณสามารถชงกับน้ำหรือเทใส่ปากอย่างที่พี่ทำได้เลย วันหนึ่งคุณกินได้ตั้งแต่1ถึง12ได้เลยนะคะ ไม่เป็นอันตรายมีแต่มีประโยชน์นะคะ ยิ่งใครที่ใช้กล่องเสียงเยอะเป็นนักพูดนักอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณใช้เยอะๆคุณสามารถกินได้เลย เพราะมันช่วยซ่อมแซมจริงๆนะคะ โอเค ส่วนตัวนี้เป็นตัวโลลิต้า โลลิต้ามันดียังไง มันดีตรงที่ว่ามันกินได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายดียังไง ผู้ชายดีตรงที่ว่านกเขาใครไม่ขันหรือขันอยู่แล้ว ให้มันขันตลอดชีวิตนะคะ หรือใครที่ยังไม่เป็นมะเร็งที่ต่อมลูกหมาก ป้องกันมะเร็งต่อมลูกหมาก 2 อันก็เจ๋งแล้ว ถูกไหม กับถ้าสมมติเป็นผู้หญิงเนี่ย ผิวพรรณคุณจะสวยนะคะ ไร้ไฝฝ้านะคะ ฝ้ากระนะคะ ส่วนหน้าอกก็จะอึมขึ้น ส่วนมดลูกนะคะ ใครที่มีปัญหามดลูกหย่อนคล้อย ปวดนวงๆ มีเมนแล้วเมนออกมาเป็นริมๆ เวลามีฤดูขาวมาฤดูขาวมีสี มีกลิ่นเหม็นมากเหมือนคาวปลา หรือมีลมออกช่องคลอด หรือเวลานอนร่วมเพศกับแฟนแล้วมันหลวมนะคะ หรือ เมนมาครั้งใดปวดท้องทุกครั้ง หรือ อีกเยอะแยะมากมายที่ผู้หญิงเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรกินนะคะ วิธีการกินคือกินหลังอาหารเช้า 2 เม็ด ก่อนเข้านอน 2 เม็ดนะคะ ถ้าสมมติอาการทั้งหมดทั้งมวลที่พี่พูดให้คุณฟังมันหายสนิทไม่เป็นอะไรเลยสักนิดนะคะ กินแค่มื้อเดียวก่อนนอน 2 เม็ดหรือ 1 เม็ดเอาที่สบายใจ พี่เป็นคนหนึ่งซึ่ง บอกได้เลยว่าไม่มีอาการอะไรเลยนะคะ แต่อยากลอง ว่าเขาเจ๋งจริงไหม ลองไป 2 เม็ดนะคะ ก่อนนอนได้ 3 วัน วันที่ 4 เมนมาจ้า วันที่ 4 เมนมาก็ปกติ เอ้า เมนมาก็เมนมาก็เฉยๆ ผ่านไป 5 วัน เฮ้ย ทำไมเมน มา ฉันไม่ปวดท้องเมนวะ ลืมนะคะ ก็เลยบอก โอ้โห เจ๋งว่ะ